ในส่วนของ Accommodation นะคะ ขอนำเสนอเป็นรีสอร์ทใกล้สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งสถานที่นี้ยกมาทั้งหมดเป็นสถานที่ใกล้ที่สุดกับสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานี มีชื่อเสียงเด่นในเรื่องธรรมชาติ ตื่นเช้ามาพบกับแสงตะวันแรกของประเทศไทย นอกจากการกางเต็นท์แล้วก็ยังมีรีสอร์ทที่ให้เป็นทางเลือกความสะดวกสบายแก่นักท่องเที่ยวที่มาเยือน รีสอร์ทที่ได้รับการคัดเลือกมี
หนึ่งนะคะ ทอแสงโขงเจียมรีสอร์ท ทอแสงโขงเจียมรีสอร์ทที่พักน้ำโขงอันดับต้นๆของจังหวัดอุบลราชธานี ตกแต่งอย่างมีเอกลักษณ์ด้วยสถาปัตยกรรมร่วมสมัย โดยได้รับแรงบันดาลใจจากสามประเทศด้วยกันคือไทย ขอม และบาหลีค่ะ ห้องพักแต่ละห้องจึงมีความโดดเด่นแตกต่างกันออกไป มีการแบ่งเป็นสองโซน คือ ห้องพักบนอาคารสามชั้น และมีแบบวิลล่าสี่หลัง ตกแต่งอย่างสวยงามสไตล์อีสานใต้ นอกจากคุณจะได้รับสัมผัสกับศิลปะวัฒนธรรมของห้องพักแล้ว บรรยากาศริมโขงของที่นี่คือที่สุด สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้น อีกทั้งภายในที่พักยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย เช่นสระว่ายน้ำ นวดสปา คาเฟ่ในตัว และการล่องเรือไปตามแม่น้ำลำโขงสุดโรแมนติก ที่พักทอแสงของที่โขงเจียมที่เดียวถือว่าเป็นการพักผ่อนแบบเต็มเปี่ยม ในส่วนของที่ตั้งนะคะ หกสิบแปด หมู่เจ็ด บ้านห้วยหมากใต้ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ราคานะคะเริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อย บาทต่อคืน อาจมีการเปลี่ยนแปลงทุกกรณีนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ เฟซบุ๊ก ติดต่อได้ค่ะ ทอแสงโขงเจียม สถานที่ต่อไปนะคะ แลโขงริเวอร์รีสอร์ท อุบลราชธานี แลโขงริเวอร์รีสอร์ทที่พักริมฝั่งโขงมาพร้อมกับดีไซน์หรูหรา ท่ามกลางต้นไม้นานาพันธุ์ เช่นต้นจามจุรีและต้นปีบที่ให้ความร่มรื่นทุกมุม มีห้องพักแบบวิวสวนและวิวริมแม่น้ำ เช่น ห้องสวีทรูม เป็นการ์เด้นวิวค่ะ ห้องสวีทรูม เป็นริเวอร์วิว ดูเล็กรูม วี ไอ พี รูม สแตนดาร์ดรูม เป็นต้น ห้องสวีทรูม เป็นการ์เด้นวิวค่ะ ห้องสวีทรูม เป็นริเวอร์วิว ดูเล็กรูม วี ไอ พี รูม สแตนดาร์ดรูม แปดสามหก เฟซบุ๊ก ติดต่อได้ที่แลโขงริเวอร์ไซด์รีสอร์ท
ค่ะ ในเรื่องของที่เที่ยวนะคะ ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะ ขอแนะนำเป็น
สุดเขตแดนสยาม ตะวันออกสุดแห่งแดนสยาม คือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ ทวยราษฎร์ใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งเป็นคำขวัญของจังหวัดอุบลราชธานี มีที่เที่ยวมากมาย ให้นักท่องเที่ยวไปชมธรรมชาติ ที่เกิดจากธรรมชาติสร้างขึ้น และมีที่สุดล้ำคือแม่น้ำสองสีค่ะ แบ่งเขตไทยลาว ซึ่งเป็นเขตแดนกั้นระหว่างไทยกับลาว และมียังมีอีกวัฒนธรรมอีกมากมาย สถานเที่ยวที่เที่ยวอีกมากมายที่ต้องนำเสนอไปชมกันเลยค่ะ ที่เที่ยวนะคะ จะแนะนำเป็นน้ำตกแสงจันทร์หรือน้ำตกลงรูที่มีลักษณะเป็นสายน้ำผ่านรูหินขนาดใหญ่เกิดเป็นละอองฟุ้งกระจาย และโดดเด่นสุดในคืนวันเพ็ญ มีแสงของดวงจันทร์ส่องลอดผ่านรูหินทำให้เกิดภาพที่สวยงาม มีถ้ำให้สามารถเข้าไปแคมปิ้งชมธรรมชาติสวยๆได้ แต่เพราะน้ำค่อนข้างขุ่นจึงไม่เหมาะกับการเล่นน้ำ ด้านรูปที่สองด้านขวามือนะคะ ผาชนะใด จุดชมวิวยอดฮิตมีลักษณะเป็นผายื่นออกมา ทำให้เห็นทิวทัศน์ของขุนเขาสลับซับซ้อนอย่างสวยงาม นอกจากจะไปชมทะเลหมอกปกคลุมบริเวณแล้ว ที่นี่ยังเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์แรกของไทยที่กรมอุตุนิยมวิทยาใช้คำนวณพระอาทิตย์ขึ้นของประเทศไทยด้วย ยิ่งถ้าเดินทางไปในฤดูหนาวอากาศบนนี้จะมีความหนาวเย็นทะเลหมอกหนาแน่น ตัดกับแสงอาทิตย์ของวันที่ค่อยๆสาดส่องท้องฟ้าได้อย่างลงตัว ด้านซ้ายมือภาพที่สามนะคะ เป็นวัดสิรินธรวรารามภูพร้าว ประติมากรรมต้นละกต้นกัลปพฤกษ์เรืองแสง วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว ตั้งอยู่ภูพร้าวใกล้กับด่านช่องเม็ก ภายในวัดมีอุโบสถมีความวิจิตรงดงามตระการตา ด้วยรูปแบบสถาปัตยกรรมมีต้นแบบมาจากวัดเชียงทอง สปป.ลาว ด้านหลังอุโบสถมีประติมากรรมภาพนูน ต้นกัลปพฤกษ์เรืองแสงเมื่อได้รับพลังงานแสงจากแสงอาทิตย์ เพราะด้วยกระเบื้องเคลือบสารฟลูออเรสเซนต์จะเห็นการเรืองแสงได้ชัดเจนในช่วงเย็น วัดนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและฝึกปฏิบัติธรรมตั้งอยู่ในอำเภอสิรินธร จังหวัดอุบล และรูปสุดท้ายนะคะ เป็นสามพันโบก เป็นแก่งหินหรือกุมภลักษ์ที่อยู่ใต้ลำน้ำโขงในอำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี เกิดจากน้ำวนกัดเซาะกลายเป็นแอ่งมากกว่า สามพัน แอ่ง และจะปรากฏในช่วงฤดูแล้งที่น้ำแห้งขอด หินดังกล่าวจะโผล่ขึ้นคล้ายลูกภูเขากลางลำโขง จนชาวบ้านเรียกว่าแกรนด์แคนยอนน้ำลำโขง ซึ่งปรากฏนี้จะเกิดขึ้นประมาณเดือนตุลาถึงพฤศจิกา ซึ่งหลังจากนั้นจะมีน้ำหลากมาท่วมโบกเหล่านั้นจะจมหายอยู่ใต้แม่น้ำ หรือของที่ระลึกที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ จะเป็นก๋วยจั๊บญวนทำจากเส้นสด จะเป็นแบบกลุ่มแม่บ้านทำขึ้นเอง หรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปนะคะ เช่นเดียวกับหมูยอนะคะ หมูยอจะไร้แป้งทำจากกลุ่มแม่บ้านหรือทำในครัวเรือนไม่มีนายทุนนายจ้าง จะขายทั้งปลีกและส่งนะคะ น่าจะประมาณสามอันร้อย ทำจากหมูยอ ทำจากหมูไร้แป้ง ห่อด้วยใบตอง เป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ เวลาทานจะกลิ่นหอมใบตองอ่อนๆ ต่อมานะคะ จะเป็นน้ำพริกแจ่วบอง หรือปลาร้าสับแจ่วบอง จะทำจากปลาร้าดิบแล้วนำมาปรุงสุก ทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถขายตามหมู่บ้าน หรือเป็นเอกลักษณ์ที่เปิดตามงานโอท็อปค่ะ ส่วนอีกอย่างนะคะ จะเป็นข้าวหอมมะลิที่ทำจากเกษตรกรของหมู่บ้าน หรือจะเป็นเกษตรกรที่รายได้น้อย ซึ่งจะมาทำเป็นแบบผลิตภัณฑ์ขายตามหมู่บ้าน มีทั้งปลีกและส่ง และมีการใช้ผลิตภัณฑ์ของดีของเมืองอุบล นำเป็นผลิตภัณฑ์ปลูกไอประกวดข้าวสวยงาม ส่วนผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมจะเป็นผ้าไหมกาบบัวที่ขึ้นชื่อของเมืองอุบลอยู่แล้ว จะเป็นลายกาบบัวสีสันสดใส ทำเป็นผ้าโอท็อปที่เป็นผ้าทำมือทำจากมือกลุ่มแม่บ้าน หรือชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชน ทั้งหมดนี้จะเป็นของดีของเมืองอุบลที่กล่าวมานะคะ จะเป็นที่พัก หรือสถานที่ท่องเที่ยวและของฝากที่ขึ้นชื่อของเมืองอุบล ขอเชิญชวนให้มาเที่ยวเมืองอุบลนะคะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของดิฉันเอง เป็นที่น่าประทับใจเชิญมาเที่ยวนะคะ